สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับจอ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ จอพาดูนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าป่าตอนนี้เราก็อยู่ในป่าแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผม ไปหาเขาเรียกว่ารถด่วนนะครับผมรถด่วนรถด่วนที่มันอยู่ใน อ่ากระบอกไม้ไผ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปหาเจอหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันนะครับผม นี่คือเราเข้ามาในป่าลึกแล้วนะครับผมนี่ ลงไปข้างล่างหน่อยนึงก็เป็นป่าแล้วนะครับผมแต่ที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือมันเป็นป่าแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวตามไปดูกันไม่รู้ว่า เราจะได้ อ่ารถด่วนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่แบบหา หายากมากนะครับผม โอเคเราไปดูกันไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เจอกิ้งก่านะครับผมกิ้งก่าแบบมันไข่นะครับผม ดูครับอันนี้คือเราก็สามารถเก็บไปกินได้เหมือนกันนะครับผม นี่ไข่มันนะครับ ไข่มันไม่ใช่มีแค่ฟองเดียวนะดูครับ ถ้าเราแกะลงไปมันจะมีอีกนะครับผม เห็นไหมสีขาวๆนะครับ นี่พอดีเรามาเจอนะครับผม แม่มัน แม่มันอยู่ตรงนี้แม่มัน เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหม โอ้โห นะฮะ กิ้งกะนะครับผมดู หัวโอ้ตกใจหมดเลย มันวิ่งนะครับผมโอเคตรงนี้มันก็มีไข่นะครับผมมันมีไข่หลายฟองมากทุกคนโอเคนะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณนี้นะให้มัน ให้มันแบบ มันเกิดนะฮะมันเกิดมาเยอะๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเป้าหมายของเราก็คือเราไปหารถด่วนนะครับผมโอเคต่อไปเราก็ไปกันต่อนะครับ นี่ พอดีมามาแล้วก็เจอเลยนะครับผมนี่ นี่ครับผมไข่มันนะ มีหลายฟองนะน่าจะมีสิบสิบกว่าฟองนะโอเคเราไปกันต่อนะ ระหว่างเราเดินนะครับผมเราก็เจอบางอย่างนะครับผมซึ่ง ตัวเนี้ยเขากินได้นะครับผมเรามาดูกันนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับผมที่มันสีแดงๆนะครับผมเราสามารถกินได้ นี่ บอกเลยว่าตัวนี้อร่อยมากๆนะครับผม เราต้องแกะอันนี้ออกนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะทำการแกะออกนะครับผมแล้วก็จะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมอันนี้เขากินได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็แกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกัน อะไร เปรี้ยวมากเลยทุกคน อืม ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวมันเปรี้ยวเกิน มันต้องมีเกลือน้ำตาลแล้วก็พริกนิดหน่อยนะครับผม บอกเลยว่าอร่อย แถวนี้เนี่ยมันมีเยอะนะครับนี่ นี่ครับ นี่ มันจะลักษณะประมาณนี้นะครับผมมันจะเปรี้ยวมากนะครับผม แล้วก็ต้นนี้ก็มีด้วยนะครับผม นี่ เยอะเยอะทุกคนเยอะนะครับ นี่ ข้างล่างก็มีอีกนะ มันมีเยอะ โอเค ก็ตัวนี้ก็ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าภาษาภาษาท่านผู้ชมเขาเรียกว่า อะไรนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยนะครับผมอร่อยมันจะเปรี้ยวนะครับผมต้องกินกับ อ่าเกลือแล้วก็น้ำตาลแล้วก็พริกหน่อยนึงนะบอกเลยเอาอร่อยมากๆเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนะเดี๋ยวเราไปดู <laughs> เราที่ที่เราตั้งไว้นะครับผมเราจะไปหารถด่วนไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็คือกลางทางนะครับผม ไปเราก็ไปกันต่อนะ โอเคทุกคนระหว่างเราเดินมานะครับผมเราก็เจอห้วยเล็กๆนะครับผม เราต้องเดินตามห้วยนะครับผมเดินลงไปนะครับผม มีน้ำมีน้ำ นี่คือน้ำน้ำห้วยนะครับผม สะอาดครับสะอาดน้ำอันนี้ อันนี้คือกนนาซะนะครับผมมันออกดอกแล้วนะครับผมกนนาซะอันนี้กนนาซะนะครับผมมันออกดอกแล้วทุกคน นะ ตอนนี้เราก็อยู่ในกลางป่าลึกแล้วนะครับผม ต่อไปก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไม้ไผ่ ฝั่งโน้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีรถด่วนให้ เรา ตักมากลับบ้านหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าทุกคน ตอนนี้ผมก็เจอแบบของที่มันอันตรายนะแต่มันไม่ใช่แบบมันเป็นมันเป็นตัวนะครับผมมันเป็นต้นไม้มันไม่ใช่ต้นไม้มันเป็นใบไม้นะครับผมแต่มันอันตรายนะครับผม สำหรับคนที่เดินป่านะครับผมครัวครัวรู้นะครับผมว่า ใบอะไรที่มันโดนแล้วมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่าถ้ามันโดนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ ต้นนี้ครับผมเห็นไหมดอกมันนะดอกมันจะประมาณนี้ดูใบมันน่ะสวยดีนะครับผมแต่ว่าอย่าเอามือเนี่ยไปโดนมันนะครับผมดูมันมีขนนิดๆหน่อยๆใช่ไหมครับถ้ามันโดนเนื้อแล้วเนี่ยมันจะบวมแล้วก็ข้างในมันจะมีน้ำนะทุกคนอันนี้นี่มันมันร้ายนะครับผมมันร้ายบอกเลยมันมีหลายชนิดมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ในคลิปนี้คลิปนี้ก็คือผมเจอตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ย มันสามารถทำให้เราเนี่ย บวมได้นะครับผมบวมแล้วก็ข้างในมันจะมันจะมีน้ำนะครับผมตัวเอ่อใบอันเนี้ยมันจะอันตรายต้นอันนี้นะครับแต่ต้นต้นมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับผม มันจะ มันไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะครับผมไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ดอกมันจะประมาณนี้นะครับผมทุกคนจำไว้นะครับผมถ้าเจอในป่าอย่าเอามือไปเตะมันนะครับผมถ้ามันโดนตัวเนื้อเรานะครับผมมันจะบวมนะครับผมเดี๋ยวข้างในมันจะมี ตุ่มเล็กๆแล้วก็มันจะมีน้ำด้วยนะครับผมก็ นี่แหละนะในป่าในเขาคือการเข้าป่าเข้าดอยเอ่อเข้าป่าอย่างเงี้ยครัวรู้นะครับผมว่า เป็นยังไงนะครับผมโอเค ก็แนะนำสำหรับคนที่ ชอบเที่ยวป่าหรือว่าเข้าป่านะครับผม เข้าไปแบบชมธรรมชาติประมาณนี้นะครับผมนะ จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดู กันต่อ นี่นะครับทุกคนมีเยอะมากเลยครับผมมีเยอะมีเยอะเยอะมากเยอะมากครับผม อันนี้แหละตัวนี้แหละ ถ้ามันโดนแล้วเนี่ยมันจะบวมนะ อันนี้ก็ด้วยใช่ด้วยครับ อันนี้อันนี้ก็คือเดบูโดนะครับทุกคนใบมันจะลื่นๆนะเดบูโดอันนี้คือเดบูโดนะ เดบูโดหมดเลย นี่เดบูโดโอ้โหเดบูโดเยอะมากทุกคน ตรงเนี้ยมันจะเป็นห้วยนะครับผม เดบูโด โอ้โหเดบูโดนี่เดบูโดครับ มีเยอะมากเลยโอ้โหเดบูโดหมดเลยทุกคนนี่ นี่ก็เดบูโดนะครับ เดบูโดเนี่ย มันเป็นผักชนิดหนึ่งนะครับผมที่เรามาทำกับข้าวเบอะนะครับผม มันจะได้แบบ มันจะได้แบบลื่นๆนะครับผมมันจะเขียวนะครับผม แบบเขาเรียกว่าใบ ใบแต่งสีอาหารนะครับผมมันจะสีเขียวนะครับผมดูครับมีเยอะมากเลย มีเยอะ ข้างบนก็ด้วยครับผมใช่หมดเลยครับ เข้าไปถึงข้างบนนู่นนะครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เดินมา ประมาณระยะหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เจอแบบ ดูเหมือนมันจะเป็นรถด่วนนะครับผมดูครับสังเกตได้ง่ายๆคือ อ่าไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่มันจะสั้นนะครับผม ดูครับ ดูว่ามันจะสั้นๆเห็นไหม มันจะสั้นเห็นไหมข้างบนมันจะยาวเห็นไหม เหมือนมันพิการอะเหมือนมันพิการนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะเอามีด ลงนะครับผมดูกันว่ามันจะมี อ่ารถด่วนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกัน นะ โอ้โหมีแน่นอนเลยลูกมีแน่นอนเลยครับ ดูครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เหมือนรอยรอยมันเหมือนเหมือนรอยอะไรนะครับผมรอยที่แบบรถด่วนมันกินนะครับผมแต่รถด่วนเนี่ยน่าจะอยู่ข้างบนนะครับผม แต่เราจะเอา ไม้ไผ่อันนี้ลงนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เอาลงแล้วนะทุกคน ดูครับ ตรงนี้มันจะแบบเห็นไหมทุกคน สังเกตได้ง่ายๆคือ บ้องมันเนี่ย มันจะดูมันใบเนี่ย มันจะแบบ มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ข้างบนครับ ดูครับ ข้างบนเนี่ยมันจะแบบ มันจะกว้างขึ้น บอกไม้ไผ่มันจะกว้างขึ้นนะ เราก็สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ลอง ลอง เอาออกกัน ดูกันว่ามันจะอยู่ จุดไหนนะครับ อันนี้ไม่มีครับ อันนี้ นี้ก็ไม่มีครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ โอ้อยู่ มีแน่นอน มันอยู่ข้างบนครับ มันอยู่ข้างบน โอ้นี่ โอ้โห ใกล้แล้ว ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว เห็นไหม อันนี้ อันนี้ เอ๊ะ มัน มันอยู่ตรงไหนนะ มันดูกัน มันต้องอยู่แหละ มันต้องอยู่ มันอยู่ตรงไหนนะ ดู รอยมันกินนะฮะ มันต้องอยู่ มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้นะผม มัน มันลงมาอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้นะผม เดี๋ยวเราจะ ตักข้างบนก่อนนะผม ดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหน ไม่เห็นเลยอ่ะ หรือมันอยู่ตรงนี้ ไม่มี ดู มีมีเยอะมากทุกคน ไข่มันนะครับผม นี่แหละมันเป็นไข่มันกำลังฟัก แต่มันยังไม่ แต่มันยังไม่แก่นะครับผม มันน่าจะมีตัวแก่แหละ ผมว่านะมันน่าจะอยู่ ตรงนี้ อยู่ข้างล่างเหรอ โอ้ทุกคนมันอยู่นี่ เห็นไหม บอกแล้วมันต้องอยู่ข้างล่าง เห็นไหมทุกคนมีเยอะเห็นไหมโอเค เดี๋ยวผมจะ เอาไม้ไผ่บอกนี้นะผมใส่หนอนนะ โอเคเวลาตักเวลาตักเวลาตักเนี่ยต้องตักอย่างนี้ นี่ เอาเอา เอาบ้องนี้นะครับผมมาใส่หนอน นะ โอเค เราก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ตั้งตั้งไว้ อ่าตั้งไว้แล้วก็มาหยิบหน่อครับ เอ๊ะมาหยิบรถด่วนนะ โอ้โห ตัวใหญ่มากทุกคน ดูสิ อือเอาให้มัน ให้มันกว้างกว่านี้นะครับเพื่อที่แบบ หยิบหน่อ หยิบหน่อรถด่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะดูมันขึ้นมาเยอะมากเลยทุกคน นี่ข้างใน ได้แล้วสองสามตัว นี่ทุกคน เห็นไหม แล้วก็ใส่ลงไปครับ บ้านท่านผู้ชมเขาเรียกว่ายังไงผมก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละชนเผ่าแต่ละบ้านเนี่ย เอ่อเขาจะเรียกแตกต่างกันนะครับ ที่บ้านผมก็คือเรียกง่ายๆก็คือรถด่วนนะ รถด่วนรถด่วน ภาษาบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าเคเบาะนะครับผม เยอะมากเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน ดู ข้างล่างมันมันยังมีอีกนะครับผม ข้างล่างมันยังมีอีก โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำ ตรงนี้ ดูกันว่ามันจะมีเยอะขนาดไหนนะครับ โอ้โหดูข้างในทุกคน เยอะแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาตักอันนี้กัน โอ้โหมีน้ำ โอ้โหทุกคน ทำไมมันมีเยอะอย่างเนี้ยดูดิ โอ้โห เยอะมากทุกคน โอ้โห คุ้มมากเลยอันเนี้ย คุ้มคุ้ม เยอะจริงๆทุกคน เราจะทำการ แบบให้รูมันกว้างกว้างหน่อยนะ โอ้โหทุกคน โอ้โห เยอะมาก นะครับ บอกเลยว่าอันนี้นี่ อันนี้นี่เกินนะครับเกินสามสิบตัวแน่นอนครับ โอ้โห เยอะอย่างนี้นี่ คุ้มนะ โอ้โหดู โอ้โห <laughs> มันเยอะจริงๆ ถ้ามีคนมาเห็นนี่เขาเรียกว่าเขาเขานึกว่าเราบ้าแน่นอน อยู่คนเดียวคุยคนเดียววันนี้เรามาคนเดียวนะเที่ยวป่าคนเดียวนะ มาหาเขาเรียกว่ามาหารถด่วนนี่แหละครับ ขึ้นมาถึงนี่เลยนะนี่ ขึ้นมาถึงถึงนี่ถึงนี่เลย โอเคทุกคนเราได้เยอะมากนะครับผมเยอะเยอะจริงๆเยอะนะครับผมดูดีๆครับ เกินนะครับผมเกินร้อยตัวแน่นอนครับผมกระบอกนี้นะครับผม นี่นะครับผมไม้ไผ่ดู คือดูง่ายๆคือมันจะแตกต่างกันนะครับผมดูหน่อข้างล่างนะครับผม มันจะแบบ กระบอกไม้ไผ่มันจะไม่ไม่ไม่แคบแบบมันไม่ติดกันนะครับผมถ้ากระบอกไหนที่มันติดติดกันนะครับผม บอกเลยว่ากระบอกนั่นแหละ มีรถด่วนนะครับผม โอเคตอนนี้ก็คือผมจะเอาใบพวกนี้แล้วก็มาปิดนะครับผมปิด ปิดกระบอกไม้ไผ่ไผ่นี้นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่กระบอกไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะ ใส่ในกระเป๋านะครับ กระเป๋ากระเป๋าของผมเนี่ยมีมีดนะครับผมหนึ่งก็คือมีมีดนะครับผมต้องมีมีดอยู่แล้วนะครับผม นี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีน้ำต้องพกน้ำไปด้วยนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้พา ได้พา ดี เจ ไอ มาด้วยได้พาอ๋อมีขนมด้วยนะครับแล้วก็เสื้อแขนยาวนะครับผมเผื่อแบบ เผื่อแบบมียุงเยอะๆอย่างเนี้ยเราควรใส่นะครับผม โอเคผมขอใส่ อ่ารถด่วนชั้นนี้ ขอใส่รถด่วนชั้นนี้นะครับผมชั้นนี้ไม่มีอะไรนะครับผมกระบอกไม้ไผ่ตรงนี้รถด่วนนะครับผมแล้วก็ปิดครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับผมก็ นี้ก็เราก็ได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งกระบอกนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ครับผม <laughs> ก็มาหารถด่วนนะครับผมอันนี้คือเดี๋ยวเราจะไปหาต่อนะครับผมแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อต่อ อ่า ก็คืออันนี้คือสาสารแบบมามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมว่าการหารถด่วนในป่าเนี่ยเขาต้องดูยังไงต้องสังเกตยังไงคือดูง่ายๆคือถ้ามีรถด่วนเนี่ย อ่ากระบอกไม้ไผ่มันจะแคบนะครับผม ถ้า ถ้าไม่มีก็คือมันจะกว้างนะครับผม อันนี้คืออธิบายไม่เป็นอะ <laughs> ก็คือดูเป็นนะครับผมเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่านี่เคยเข้าตั้งแต่เด็กๆแล้วเข้าเข้ากับพ่อนะครับผมไปหารถด่วนอย่างเนี้ย คือเราจะชินเราเห็นแล้วเราจะรู้เลยประมาณนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับผม ก็เพราะว่าทำ ทำงานที่บ้านเยอะไปหน่อยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอพาดูด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ